ฮะ มขอเลยในมขอเลย เดี๋ยวจะได้ดูว่า story พ่อค้าตั้งแต่เด็ก จนมาถึงตรงนี้มีกระแสอยู่ยังไงยังไงมอบแรงบันดาลใจให้กับคนที่สู้ชีวิตนั่นแหละ
เอาแบบแยกน้ำ
ได้เขียนระบุมาเลย <laughs> ขอเขียนระบุมาเลยนะโอเค แยกน้ำได้นะ สรุปจะกลับขอนแก่นวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแยกน้ำได้
รถไฟออก สองทุ่ม 59
โอเค
แต่ว่ารอพี่โดยเฉพาะเลย
โอ้ยใช่ไหมขอบคุณค่ะเดี๋ยวเขียนระบุไว้เลยนะใส่ถุงใส่จานแล้วก็แยกเครื่องนะ เขียนชื่อด้วย <laughs> ไม่งั้นปูม้า เอาตัวนั้นให้น้องเลยนั่งรำเอาที่อยู่ใน นะครับอันนี้ให้ราคาพิเศษ เพิ่มเครื่องป่า มีกระถิ่น สวัสดีค่ะ ใยแมงมุมติด ไต่หู เป็นป่ารวมทะเลใช่ไหมเครื่องป่าโอเค แต่คุณเบนซ์กินเผ็ดได้อยู่นะ โอเคอ่ะไม่มีปัญหานะ ปกติ140 บาทให้เลย100ถ้วน เพราะว่าเห็นเป็นป่า อุ้ยป่าอะไรวะ มันจะ100โอเค <laughs> ก็เลยบอกว่า
มีปูด้วยนะ
เป็นปูก็เป็นป่ารวมทะเลที่นี่140 บาท ให้ราคา100เลยเพราะว่าเขียนมาแล้ว
ถุงเบลอเลย
เขาเรียกกินได้ไหมนี่ ว้ายมันเผ็ดได้ยีลาบ่เผ็ดตายเราโอเค
กินแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินน้ำเอา
ใช่ใช่กินน้ำแต่กินเผ็ดได้อยู่นะ
เผ็ดปากอ้า
ไม่แสบท้องโอเคไม่แสบท้องแน่ๆโอเค พอกินได้อยู่โอเคขอบคุณค่ะเพราะอะไรรู้ไหมระบุมาป่าที่แรกนึกว่าตำป่าเอ้าตำป่าทำไม100ตำป่ารวมคำว่ารวมคืออะไรรวมทะเลเราต้องถาม พอป่ารวมทะเล140 บาทเขียนมา100โอ้จ่าย100ก็พอพ่อค้าให้ เด็กด้วยนะ เขียนแล้วนะแยกแล้วนะโอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ว 19:14 ทันไหม
ทันค่ะรถไฟ สองทุ่ม 59
อ๋อ
ก็3 ทุ่มมาแล้วแหมมันจะเป๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ
เกือบ3 ทุ่มเลยเนาะ
ก็3 ทุ่มนั่นแหละ59อีก1 นาทีเองโอ้โห
เอาตามระบบรถไฟ
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่จะ
ถ้าไปตอนนี้
มันจะเลท
ถ้าไปตอนนี้คืออะไรมาตำเองก่อนนะเร็ว มันจะไม่ขึ้น ขึ้นรถไฟไม่ทัน
ลูกชายบอกว่าแม่ถ้าพี่เขาไม่เปิดร้านโพสเลยนะว่าพี่อุตส่าห์ไปตั้งไกลยังไม่เปิด
พิมพ์ด่าเลยใช่ไหมตั้ง status ด่าของสลันตำแซ่บเลยเนาะอุตส่าห์มาตั้งไกลเนาะ มาด้วยรถทัวร์หรือรถไฟ
รถไฟ
เป็นคนลาวค่ะมาอยู่ขอนแก่น
อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วไม่ทำงานเหรอวันนี้ไปกลับไปกลับ
ขายของค่ะขายของ
อ๋อขายของเหมือนกันขายอะไรครับ
ขายไก่ค่ะ
ขายไก่อ๋อไก่ทอด
ไก่ทอดไก่ทอด
ไก่ไก่ไก่
ไก่ทอดสวัสดีค่ะ
ไก่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเขียนชื่อไหม
ตามมาจากกาฬสินธุ์เลยนะครับ
อ๋อตามกาฬสินธุ์โอเค
กาฬสินธุ์
บ่
ไก่ก็ขอนแก่นอีก
ขี่รถน้ำมากินซื่อๆได้เลย
ไก่ก็ขอนแก่นอีกแล้ว
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เบิ้งคลิปเมื่อวันพุธขี่รถน้ำมากินเลยเลย
น้องกับว่ารับมือเลย
เอาเราโอ้ยขอบคุณค่ะอยากเขียนไปเขียนชื่อไปโอเคได้
เขียนแล้วครับ
คันว่าเขียนก็จะให้มาตำเองซะเนาะ
แต่ว่าขอนแก่นไกลแล้วยิ่งกาฬสินธุ์อีก
บ่ฮู้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สื่อมวลชนเยอะจังเลยสวัสดีค่ะ
อืม
เอ้ยยิ้มสวย
ยิ้มยิ้มสวย
ยิ้ม
แต่ข้างในมีเรื่องทุกข์เยอะเลย
จ้างมาพี่
ดราม่าเยอะใช่ไหมดราม่าเยอะ
มีทุกคนนั่นแหละ
มื้อนี้บ่มีเด็ดขาดใส่รถขาดครับ
อืม
โดยเฉพาะสีเป้าเจ้าเด็ดนะเนี่ย
<laughs> อะไรเนี่ย
ก็เลยไม่ค่อยพูดไงวันนี้
นะฮะอ๋อ
พอพูดแล้วพอไม่พูดมันจะมีบางคนทำไมพ่อค้าเป็นอะไรนอน
ทำไมไม่พูดใช่ไหมวันนี้
หัวไม่เยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อ่า
พอไม่พูดจะเป็นแบบนั้นเห็นไหม
ไม่พูดก็ว่าพอพูดก็ว่าอีกเออทำแล้วก็ผิดแปลก
ทำอะไรก็ผิดเนาะ ก็เลยเงียบเลยวันนี้
เออ
พอมีสื่อพ่อค้าก็จะอยู่แบบเนี้ยตัวแบบเนี้ย
<laughs>
ถ้ามีสื่อสวัสดีค่ะ ถ้าไม่มีเหรอ
แกก็ดูดีกว่าในเฟซ
โอ้ ถ้าไม่มีทำไมเป็นตัวของตัวเองในความหมาย
อืม
ตัวจริง
นอนเขียนในเฟซดูตั้งหลายวันนะ
ใช่ไหมตัวจริงเป็นยังไงบ้างเห็นตัวจริง
ดูดีค่ะพี่ดูดี
ดีอยู่เนาะโอเค
ครั้งหนึ่งต้องมาเห็นตัวจริงนี้แหละ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณที่เอ็นดูขนาดนั้นเนาะโอเค
อ่า
ใครจะว่าเราตามกระแสก็ช่างเราไม่แคร์
ใช่ไหมตามกระแสเลยเนาะ
เราชอบเนาะ
ใช่ไหมคุณดอน คุณดอนอยู่ไหมครับโอเคนะ